ยังต้องไปจ่ายภาษีอ่ะ งานก็ออกไปทำไม่ได้ข้างนอกต้องอยู่แต่ข้างในบ้านก็ต้องเช่าเช่าซื้อส่งลูกส่งหลานเรียนทุกวันนี้เป็นหนี้ แต่ไม่เคยขอร้องรัฐบาลมาช่วยเลยหนูจ่ายดอกตอนนี้เดือนละเป็นหมื่นเอาดินที่ตัวเองสร้างมากับมือสี่ห้อง ไปตั้งร้อยละบาทห้าสิบ เพื่อลูกน้องอยู่ได้เราอยู่ได้ หนูถามว่าตรงนี้หนูไม่เคยออกมาเรียกร้องไม่อยากดังมาที่นี่ พี่เขาเชิญให้กินกาแฟหนูไม่ได้ตั้งใจมากินกาแฟหรอกแต่ต้องการจะมาระบายความอัดอั้นตันใจทุกวันนี้หนูกินกับข้าวกับน้ำปลาไม่เชื่อท่านไปดูเลยแต่หนูไม่เคยว่าหนูไม่ไปเสียภาษีทั้งที่เดือนไม่มีไปยืมเพื่อน มึงเอาเท่าไหร่ดอกเดี๋ยวกูจ่ายให้แต่ภาษียอมจ่ายเพราะหนูสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแต่ละแต่ละท่านที่เป็นมาหนูไม่เคยสนับสนุนเพราะหนูดูแล้วว่า มันไม่เข้าตาเราอะ ทีนี้ถามว่าตรงนี้คำว่าเยียวยาที่หนูฟังมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์เนี่ยเยียวยาพวกโจรมากกว่าพวกเราอีก ไอ้นี่เรื่องจริง ถามว่าประชาชนแบบหนูเนี่ยแค่พกมีดไปป้องกันตัว เพราะว่าเขาไม่ได้พกปืนไง มีอะไรก็พกมีดไว้ก่อน ยังโดนจับ แต่โจรพกปืนผ่านไปเลย บอกเพราะว่าหนูแค้นนะหนูแค้น หนูอยากจะสมัครเป็นทหารถ้าเขารับนะหนูยอม ขออนุญาตยืนขึ้นนะคะดิฉันเป็นคนจังหวัดยะลาเกิดที่นี่โตที่นี่และไม่เคยคิดจะไปไหน ประกอบอาชีพสุจริตมาตลอดแม้กระทั่งจนลำบาก เขาให้เสียภาษีก็ต้องเสียทั้งที่วันๆกินข้าวน้ำปลาก็ต้องเสีย ถามว่ารัฐบาลโอเคชุดนี้ยอมรับทำอาชีพก่อสร้างแต่ไม่ใช่เป็นอาชีพที่ใหญ่มีลูกน้องไม่กี่คน หนูถามว่ารัฐบาลชุดนี้หนูสนับสนุนยอมไปจดเสียภาษี เดือนหนึ่งจ่ายมากกว่ารายได้ตัวเองหนูก็ยอม แต่หนูว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาอิสลาม เป็นคนเหมือนกัน แต่คนดีมันก็มีแต่ในเมื่อเขาทำแบบนี้ไม่สมควรจะคุยแล้วจับตายอย่างเดียวใครดีก็ว่าไปตามดีใครชั่วว่าไปตามชั่ว ไม่ใช่ ประชาชนที่อยู่ในยะลาหรือสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย
รัฐมนตรีและผู้บริหารว่า ผู้ที่มีอำนาจลูกพลลูกทหารผมจะไม่คุยเพราะท่านไม่ได้มีอำนาจแต่อยากจะสอบถามว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ ขบวนการโจรขบวนการโจรก่อการร้ายนั้นมีกำลังพลเท่าไหร่ มีอาวุธเท่าไหร่มีรถถังเท่าไหร่มีปืนใหญ่เท่าไหร่แล้วเขาเป็นขอมดำดินได้หรือไงที่จับไม่ได้สักที นี่คือข้อกล่าวหาและตั้งคำถามในหมู่ประชาชนชาวพุทธหรือในหมู่ของประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นฉันต้องเอาคำตอบตรงนี้ไปชี้แจงและไปจัดแจงผมจึงบอกว่าผมไม่กล้าเอื้อมที่จะไปสั่งสอนท่านหรอกครับเพราะท่านเรียนฝ่ายกฎหมายมา ย่อมจะรู้ดีว่าการบริหารบ้านเมืองบริหารประชาชนนั้นแม้แต่ในครอบครัวมันต้องบริหารอย่างมีพระเดชและพระคุณ ถ้าลูกทำชั่วพ่อแม่ก็ต้องทำโทษอันนี้ก็เหมือนกัน คนไหนชั่วก็ต้องจัดการคนไหนไม่ดีก็ต้องจัดการไม่ใช่ว่าคนชั่วแล้วมาบอกว่าเป็นผู้หลงผิด มันไม่ได้ครับ จะมากล่าวว่าผู้หลงผิด หลงผิดอะฆ่าคนตัดคนเผาวัดเนี่ยมันหลงผิดอะมันฆ่าคนนะมันไม่ใช่ครับ ซึ่งเป็นความที่พวกท่านก็ย่อมจะรู้ดีว่าการจัดการมันต้องมีพระเดชและพระคุณอย่างที่ผมเคยเสนอเคยบอก ผมคิดว่าท่านบริหารที่นั่งอยู่ในที่นี้ ย่อมจะรู้ดีว่าควรจะแก้ปัญหาอย่างไร ผมเชื่อในต่างประเทศก็ปราบกันแค่ไม่กี่วันก็ปราบกันได้ของเราหยิบมือเดียวสี่จังหวัดท่านยังปราบไม่ได้และท่านจะทำอะไรกินผมถามว่า ผมจึงบอกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาลูกเจ้ากระทรวงกระบวงกรมไม่เคยตายแม้แต่ศพเดียวเลยยังแต่พ่อค้าประชาชนชาวบ้านเท่านั้นที่ตาย ผมอยากให้รัฐมนตรีมาตายดูสักศพว่าเขาจะมีความเดือดร้อนเหมือนกับชาวบ้านตาดำๆหรือเปล่า ไอ้ที่ผมพูดผม